ใช่ฮะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่หาดอะไรครับผม
ดอนสำราญหลบรถกันครับผม
หาดสำราญนะครับ หาดสำราญวันนี้ก็มาพบอาสาสมัครอ่ะคุณพี่คุณพี่ขอเชิญขอสัมภาษณ์หน่อยครับเชิญเลยครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
อ่านี่หาดดอนสำราญวันนี้เรามาทำกิจกรรม
ครับผม
กิจกรรมเรื่องในวันอะไรเอ่ย วันพ่อ
กิจกรรมนะครับ
อ่าใช่
ครับ
ก็เลยมารวมตัวกันครับ ปกติเราจะวิ่งกันเส้นนี้ฮะ
อ๋อ ออกกำลังกายใช่ไหมครับคุณพี่
วิ่งครับไม่ได้ออกกำลังกาย เรามาวิ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วแล้วบ้านบ้านอยู่ตรงไหนครับ
บ้านเราก็อยู่ในบางสะพานนี่ครับ
อ๋อบางสะพาน
หลายที่มาจากหลาย ๆ ที่
ครับ
บางสะพานใหญ่บางสะพานน้อยฮะ
ครับ วันนี้ก็
คนรักสุขภาพก็จะมาวิ่งกัน
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ได้ภาพสวยๆ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำ YouTube เดี๋ยวผมจะส่งเข้าให้นะพี่
ช่องอะไรครับ
เออของผมใช้ชื่อ
ชื่ออะไรฮะ
สสายันสายเจียงพี่
สายันสายเจียงอ่าเดี๋ยวผมเข้าไป
สายเจียงครับ ครับครับ
กดไลค์ให้ครับ
ครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม ครับผม
ก็ขอบคุณมากลูกเหล็กเล็กแดงมานะครับ
ครับผม
วันนี้โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอขอสัมภาษณ์นิดนึง
อ่า
อ่าเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหมครับผมครับ
ใช่ค่ะ คนบางสะพาน
ตรงบางสะพานนะครับ ก็
ที่นี่บางสะพาน <chuckles>
ครับ จริงๆบางสะพานน่าเที่ยว
ค่ะที่
นะมีทะเลสวย
ที่ท่องเที่ยวเยอะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นเส้นทางวิ่งของนักวิ่งตอนเช้ากับตอน
คือ
ตอนเย็นเขาก็จะมาออกกำลังกายกันเส้นนี้
อ๋อครับ ครับผมครับครับ
จริง ๆ แล้วเป็นเลนจักรยาน แต่ว่าเดี๋ยวนี้นักวิ่งจะเยอะ
อ๋อใช่
จะเยอะกว่าจักรยาน <chuckles>
ครับครับ
ก็เลย วันนี้เป็นวัน วันหยุด
วันหยุดวันวันนี้วันอะไรครับ
อ่าวัน วันนี้วัน เอ่อ สวรรคตของรัชกาลที่ เก้า
วันนี้วันที่สิบเอ็ด
สิบสาม ค่ะ
สิบสามโอ้
วันนี้วันที่ สิบสาม ก็เลยหยุด
เรา
ก็เลยมาทำจิตอาสา
เราอาจจะลืมลืม ครับครับ
เพื่อให้บ้านเมืองสะอาด แล้วก็ได้ประโยชน์กับชมรมของเราด้วย
ครับครับขอบคุณมาก คุณคุณพี่มีคุณพี่มีมีเล่นไลน์อยู่บ้างปะ
เล่นค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทักผมด้วยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะอ่าผมก็จะเป็นกล้องนะฮะเพื่อให้ดูบรรยากาศขอบคุณมากครับ วันนี้เราได้พบกับอ่าพี่น้องชาวบางสะพาน
บางสะพาน
บางสะพานใหญ่
บางสะพานใหญ่นะครับ
อันนี้บางสะพานใหญ่ค่ะ
ครับมาทำ
มันยังมีบางสะพานน้อยก็มีนะคะ
มีบางสะพานน้อยด้วย
ครับผม
เลยไปก็จะเป็นบางสะพานน้อย
คือเมื่อสักครู่ผมหลงไปนู่นฮะ หลงแล้วอ้อมกลับมาเพราะว่าผมจะไปกราบอาจารย์มนตรีที่
อ๋อ อ๋อ
วัดทางสาย
อ๋อ
นะ
เลาะเลียบทะเลไปเลยครับ
ครับ
เคยมาแล้วใช่ไหมคะ?
ผมมาฮะมาบ่อย ไม่ได้มาประมาณเจ็ดเดือน
อืม
เพราะว่า
อ
โควิด
ืม
เราก็เลยไม่กล้าไม่กล้ามาในกรณีว่า
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเรามาเขาจะหาว่าเราดื้อเดี๋ยวก็เวลาเขาพูดอะไรมามันก็ไม่เหมือน
<chuckles> อา ใช่ ๆ ๆ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ ขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
พี่น้องชาวบางสะพานใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ บางสะพานใหญ่ค่ะ
วันบางสะพานใหญ่วันนี้มา
ทะเลสวย
ครับ ทะเลสวยครับมาทำ
<chuckles> จิตอาสากันค่ะ
จิตอาสานะครับ เมื่อในวันสวรรคตของรัชกาลของในหลวง
วัน ที่เก้า ค่ะ ของในหลวง
ของนายนายหลวงของรัชกาลที่เก้านะครับ
ของรัชกาลที่เก้าครับ
ครับ
อืม
ครับในนามผมพอพอทีวีนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับ <chuckles>
แล้วก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับครับผม ผมขอเอาวิวทะเลให้พี่น้องดูหน่อยนะฮะ ครับ วันนี้ผมสิงห์อุบลเอาภาพสวยๆของทะเล มาฝากนะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นไป วัดทางสายไปไหว้พระอาจารย์ไมตรี นะครับ เมื่อผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะส่ง นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ